ไม่ใช่แล้วมันแห้งแล้ว
ไม่ไม่ไม่อันนี้แห้งแล้วอันนั้นทำใหม่อะที่
อ่าอ้าว
ขาละมือแล้วฝนมาเลย
นี่ ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา
เนี่ยมันก็เหงา โอ้โห
ตัวนี้เลยเนี่ย ไม่ธรรมดา
โอ้โหตัวนี้
เอาไปเป็นโต๊ะประชุมเนาะผู้กองเนาะ
ใช่โต๊ะประชุมครับ หรือโต๊ะ
อืมไม่ต้องกว้างมากหรอก
นั่ง
ตัวนี้ตัวนี้หน้าสวยมากเลยตัว
เอาพอดีพอดี
สามเมตรสามเมตรห้าสิบแปด
เนี้ย นะ หน้าสวยมากตัวเนี้ย
สามเมตรห้าสิบแปดครับ
โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆครับ ยาว
สามเมตรห้าสิบแปดหน้ากว้างก็
หกสิบนะสามนิ้วครึ่ง
หนา หนาสามนิ้วครึ่ง
หน้ากว้างตรงกลางเลยเนาะ
อ่าตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางเลย ประมาณหกสิบเซน
อืม
หกสิบเซน
อืม
แล้วไม้ไม่มีตำหนิเลยครับสวยมาก
ประมาณหก ลบ สวยครับเห็นไหม
โอ้ตัวนี้อย่างก็กระจกเลยจริงๆโอ้โห
เนาะ แล้วลายขึ้นดีมากเลย
เนาะเหมือนกระจกวางไหม
อือหือ
จริงๆ ไม่โกหกอ่ะ
อืมอืม
ไม่ไม่โกหกให้ดูได้เลยอ่ะเห็นไหม
เออเรื่องจริงเรื่องจริงครับ
มันมันเหงาจริง
เรื่องจริงเงาจริงครับ
ๆอ่ะ แต่อันนี้หมูหมูบอกหมดแหลงเลยสามตัว
หมดแรงเลย หมดแรงเลยช่างเลิศบอกหมดแรง
สามตัว ฝนลงมาชะโอ้โหไปช่างถันนึกสงสารช่างถันเลยไปที่ฝนแฉะนะ
อืม
เอ๊ะ
สวยงามครับตัวนี้ เยี่ยม
โอ้โหเหงา
สวยมากสวยมาก
ดีมาก
วับอ่ะเนื้อดูข้างลงข้างล่างดูเหอะไหมที่เหยียบนี่เหยียบดีทั้งนั้น
ดูที่เหยียบ
นะที่พักเท้านี่ก็โอ้โหยังแจ๋วนี่ไม่ได้หัวนี่เห็นไหมนี่เหงาทั้งนั้นเออ
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
ไม่โกหก ไม่โกหก ให้ดูได้เลย
แล้วขายของทุกวันนี้นะครับ ผมไม่ใช่ว่าจะรีบซื้อกันนะครับ ต้องศึกษาดีๆก่อนว่าเพจไหนร้านไหน
ก็ให้ให้ดูดูอย่างนี้แล้วกันเนี่ย ว่าทำกัน
บางทีนะครับ พ่อค้าเนี่ยไม่ได้อ้างอิงถึงเจ้าไหนนะครับ ผมขายของไม่มีจรรยาบรรณ
อ่า
นะครับ
นี่ให้ดู
โกหกว่าเป็นไม้ประดู่ก็มีแต่ที่จริง
อืม
เดี๋ยวเขายอม
นะเป็นไม้สะเดาเป็นไม้ยางนาเขาโกหกลูกค้าไป
อืม
มี FC ท่านหนึ่งนะครับ มีลูกค้า VIP ของเกษตรมิโตผู้กองมิโต
อืม
นะครับ มา
ใช่
ขอความรู้ขอสอบถาม เขาจะไปซื้อโต๊ะนะครับ
อืม
ผม
อืม
เอาจริง ๆ เอาไม้มาให้เราชมผู้กองว่าไงทีนี้โอ้โหเขาบอกว่าเป็นไม้ประดู่แต่แต่ที่แท้เป็นไม้อะไร
ใช่ไม่ได้ มาสะเดาช้าง
ไม้สะเดาบ้าง ไม้ยางนาบ้าง
อืม ใช่ครับ
อืมที่จริงโอ้โห คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ผม
ใช่
อาชีพเดียวกันนะอย่าไป
ถ้าเราช้างเนี่ย
หลอกกันนะ
อย่าเอออย่าไปหลอกคน
หลอกลูก
หลอกลูกค้านะครับ ผมขายของขายได้ครั้งเดียวทั้งเสียทั้งความรู้สึกทั้งเสียทั้งเงินไปนะครับ
หลอก
ผม
อืม
ไม้อะไรคือไม้อย่างนั้นเลย ไม้สะเดาคือสะเดา
อืมกระดูกระดู
ประดูคือประดู
อืมอืม
นะครับ นี่จรรยาบรรณของคนขาย
ใช่
นะครับเราเป็นพ่อค้า
อันนี้ไม่โกหกที่นี่ไม่โกหกเลยนะบอก
ของเราของแท้
เอ่อทุกจุดทุกรายละเอียดเราบอกเลยว่ามันอ่าตรงนี้นะสอ่าสไตล์ธรรมชาติอย่างนี้ครับนี่ครับ
ตรง
คืออันนี้ก็ไม่เป็นไม้เก่านะนะเนี่ยรอยไฟไหม้ธรรมชาติครับนี่คืออย่างนี้
อืมไม่เก่า อืม
อันนี้คือเราต้องแจ้งนะครับ เนี่ยมีขาพักเท้าแล้ว
ๆผู้กอง
<coughs> ขาพักเท้าไม้แผ่นเดียวด้วยนี่หาที่ไหนได้นี่
นี่ขนาดมือเนี่ยยังเหงาอย่างนี้แล้วอื้อหือ
เอาผ้าเช็ดดีๆเนี่ยโจ๊ะแน่นอนนะครับ
ไม่โกหกไม่โกหกดู
อ้าว ท่านไหนเชื่อใจ
อืม
เนี่ย
นะครับเกษตรมิโตะผู้กองมิโตะนะตรงปกแน่นอน
มาเลย โอ้โห ตัวนี้นะ
เนี่ยเออให้
อืม
เ
ให้เหงาวับอย่างนี้แล้วกันนะ
นะครับทีมงานช่างคุณภาพด้วย
ตัวนี้
แล้วก็เราใช้ไม้ไม่ย้อมแมว
อืม ตัวนี้ครับ
เนี่ยดูนี่นี่เนี่ย
นะครับไม่ย้อมสี
จะหาว่าโกหกให้เหงาวับไปถึงนั้นแหละเนี่ย
ตัวนี้อย่างนี้เลยตี
โอ้โหหาที่ไหนได้ตัวนี้ครับ
ใช่ อือหือ
ท็อปโต๊ะไม้ประดู่ยาว
สองร้อยยี่สองร้อย
ร้อยอ่าสองร้อยยี่หน้ากว้างร้อยเซนติเมตรครับ บวกลบ
เจ้า
นี่ร้อยเซนติเมตรเรามีบวกลบด้วยนะเผื่อไว้ด้วยครับ
ยังไม่มีเจ้าของนะ
เรือไม่
อ่ายังว่างเลย
ยังว่างอยู่
ส่วนขาสไตล์ธรรมชาติครับ อย่างนี้เลยครับ
สวยงาม
แล้วก็เป็นไม้แผ่นเดียวด้วย
อืม
เนี่ยโดนน้ำหยดนะโอ้โ
หาที่ไหนได้ล่ะ
ไม้แผ่นเดียวเลยท่านใดสนใจนะครับ
ห
เอาหาที่ไหนได้ล่ะ เขาก็บอกว่าหาที่นี่แหละเหมือนไอ้
เออ เออเออเออ
ไอ้จ่าเตี้ยไอ้หมูเตี้ย
เออเออที่นี่แหละ
เออ หาที่
สวยงามครับ
อืม
ผมรับประกันครับ เนี่ยสองตัวเนี้ย
อืม
สวยงาม
โอ้โห มันเป็นบทเรียนมากครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
แล้วก็มิจฉาชีพครับ เอาเพจเกษตรมิโตะนะครับไปไปหลอกลวง
อืม ไปหลอกลวง
อ่า ไปทำเพจปลอม
อืม
นะครับ ศึกษาให้ดีนะครับ คนติดตามเกษตรมิโตะต้องหลักแสนขึ้นไปครับ
อืม อืม อืม
อ่าเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ คนติดตามหลักแสนขึ้นไป การโอนเงินนะครับ
นะ
หรือว่าการซื้อของเราต้องโทรคอก่อนนะโทรดูก่อน
อืมอืม อืม
ดูสินค้าก่อนดูหน้าผู้กองหล่อๆ
ใช่
เนี่ย
เออ ดูหน้าเกษตรมิโตะก่อน
ไป
อืม
เนี่ยข้างบนก็เหงาวับนะ
นะครับถึงจะซื้อใช่
อืมใช่ครับ
แต่ว่า
ไหมผู้กอง
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะซื้อเลยเดี๋ยวโดนหลอกครับเนี่ยโดนหลายเจ้าแล้วทักเข้ามาว่า โอ้โห
อืม
ว่าไม้ไม้ไม้แดงที่อยู่บ้านเราราคาเก้าพัน
อืม
ลูกค้ามาดูถึงหน้าร้านวันนั้น ผมเลยว่าเอ้าไม่มีนะเอ้านี่ก็เกษตรมิโตะแจ้งว่าเก้าพันไม่มีครับ
ไม้แดงที่ไหน ไม่มีแล้วครับ
เหรอ
ไม้แดงที่ไหน เข้าพัน
ไม้แดงหน้ามิดอ่ะ
เขาจะหลอกเงินมาจำมันเอง
เออ
อืมครับ
ครับให้ให้ให้ระวังนะครับ
อืม ใช่ครับ
อืมไม่มีตำรวจไซเบอร์ในแถวนี้ <laughs> ตามไม่ทันนะ
เขาจะหลอกเอาเงินมาจำ
ไหนมาผู้กองนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะอันนี้มีเจ้าของยัง
เออ ไหนตัวไหนครับ
อันนี้เนี่ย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 
อ่าขอบพระคุณลูกค้านะครับของท่านอ่าอยู่อ่างทองนะครับ
โชว์โชว์โชว์ด้วยลูกค้าโชว์ด้วย
ผม
อืมที่อ่างทอง
เออไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับ
อันนี้
ของท่านนะครับ
เช็ดให้เช็ดให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะแต่
เออเออเออข้าวข้าวข้าว
โอ้โห
อ่าเช็ดให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่ามันเหงาขนาดนี้แล้ว
ทุกอย่างเป็นไม้มะค่าหมดเลย นี่
สวยงามเลย
อ่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นขาโต๊ะ
ฐานฐานฐานโต๊ะ
ขาโต๊ะ
ฐานโต๊ะ
กลม ฐานโต๊ะกลม
ฐานโต๊ะกลมทำด้วยไม้ไม้
โต๊ะกินข้าว ฮะ
ไม้มะค่า
ไอ้ข้ามองทั้งชุดเลย
ไม้ค่าทั้งนั้นเลย
โอ้โหนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ
เนี่ยตัวโต๊ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ยังลงน้ำมันไม่เสร็จ
อืม เออฝนตกด้วยเนาะ
อืม
ฝนตกมันทำไมอ่ะมัน
อืมฝนตกมันเป็นเป็นเป็นอุปสรรคมากครับ
ขนาดมีหลังคานะ
แล้วก็
โอ้
ขนาดมีหลังคายัง
ชุดนี้นะ
ย
ดีนะ
คุ้มมากครับได้ลูกนั่งไปสิบลูกครับ
มันมันหลงมันแหล่งมันหลงมันแหล่งมา
โอ้โหจุดนี้
ลูกนั่งกึ่งไม้มะค่าโมงโอ้โห
งามเลยแถวได้แถวรักษา
แบบกว่าจะกึ่งแบบนี้ได้
อ่าสวยๆทั้งนั้นเลย แต่มันก็อุดให้แล้ว
ไอธรรมชาติของไม้มันแตกอยู่แล้วครับ
นะธรรมชาติน่ะเนี่ยนะ
ครับผม
อุดให้แล้ว
โอ้โหนี่นะครับ ถ้าดูคลิปเกษตรมิโตะคลิปนี้นะครับ นี่แหละกำลังทำครับ เดี๋ยวรอ
อ่า
ดินฟ้าอากาศเปิดสักหน่อยนึง
สวยงามเลย
อ่าให้ให้ให้ฝุ่น
อืมบางทีนะเราทำโรงเรือนอย่างดีครับ แต่ว่า
มันรั่วมันรั่ว
มันก็อดเออมันก็อดแบบ
เราหลายยายแต่เราหนีน้องไอ้หลานเขามั่งอะไรมั่ง
อือหือ
ละอองมันลงมา
ละอองครับ
แล้วอองมันลงมา เดี๋ยวทำให้ไหมไม่ต้องกลัว
อ่าไม่ต้องกลัว
จะ
ช่าง
โอ้โหเอามา
โอ้โห
น้ำมันนู่นสั่งน้ำมันมา
อืมแน่นอนจริงๆ ได้ใจจริงๆอื้อหือลุงช่างเลิศ
สั่งน้ำมันมาเพียบโน่นดูโน่น ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
นะ
เออ เออ หายใจออกหน่อยโอ้ย
เออไม่บอกอ่ะ
มันใจจะขาดเลยเมื่อกี้เลย
อืมสว่างสว่างหน่อยดิ
เดี๋ยว พัดลมใหญ่พัดลมใหญ่ก็มี
อืม ดูมันสว่างสว่างสวัยหน่อยดิโอ้โห
โอ้โห เอา
นึกนึกว่าเครื่องรีดเสีย
อืม
เอาไปถึงนู่นถึงช่างเขาก็ไม่ทำให้
อืม
แต่เขาแนะนำให้ไปเอาไอ้อะไรนะที่ฉีดอะ
โอ้
ดีได้โอ้ยกลับมาดีใจ
เหลือ เหลือหนึ่งแผ่นนะครับ ตอนนี้ขัดแล้วนะครับ
อ่ะ
ช่างกว้างขัดไว้แล้วมั้ง
ขัดแล้วขัดแล้วแต่หลอขา
อันนี้ก็หน้าเก้าสิบครับ หน้าเก้าสิบหนาสองนิ้ว
ขาไม่เอามา
ท็อปโต๊ะไม้ประดู่เลยไม้แผ่นเดียวแล้วก็แก่นล้วนๆเลย
เนี่ยอะไรนี่ สวยนะ
แผ่นนี้แก่นล้วนๆ
กูลืม
ตัวนี้
เลยครับ
กูลืม
ก็สวย
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
ฮะ
กูลืมเอาขามาลืม
ว้า
เออขาหายากจังหา
ผมลองงานนะเนี่ย
โอ้โหทำไปก่อนเถอะนะทำไปก่อนเถอะนะให้
ดูแก่นครับ
อือหือ
ไม้แผ่นนี้แก่นแบบโอ้โห
โอ้โหมี ล้วนๆเลยนะแก่ล้วนๆเลยนะ
อืม
ท่านไหนได้ไปนะบอกตรงๆเลย
นี่นี่ไม้อะไรมาทำอะไร
อ่ะก็ฉันเนี่ยน้อง
ไม้ประดู่หน้าเก้าสิบขึ้นไปมันหาที่ไหนได้
ไม้สะเดามั่งอะไรมั่งผลไม่อยาก
หาได้แต่ต้นทุนมันสูง อืม
โอ้โหนะ
เรากว่าจะเราจะมาทำอีก เราก็ต้องบวกอีกครับ
ตัวนี้แก่นล้วนๆไม่มี ตัวนี้ไม่มีกะทิเลยนะตี
นะ เนาะไม่มีก็พีแล้ว
อืม โอ้โหหน้า
เท่าไหร่นะเก้าสิบครับ
หน้าเก้าสิบหนาวหาที่ไหนได้ครับ
อืมเก้าสิบเซน
แล้วก็ที่สำคัญคือแก่นแก่นอย่างเดียวเลย
แก่น ไม่มีกะทิ
ไอ้ตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยเห็นไหมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
ตรงนี้มันเป็นรอยฟันเลื่อย
รอยเลื่อยมันแตก
อ่ารอยเลื่อยแทงแทง
อันนี้ด้านล่าง
แต่ไม่
ด้านด้านบนเขาอยู่นี่
ด้านบนสวย
แต่บนสวยแล้ว
ด้านบนสวยครับ อันนี้ด้านล่างซีเรียส
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวอืม
เอานะสวยขึ้นบนอย่างเดียว
ใช่ครับ เอาฝากนะครับ แผ่นนี้สนใจแคปรูปภาพมานะครับ แคปมาแคปมาแล้วสอบถามเกษตรมิโต้ได้ ผู้กองมิโต้ได้นะครับ เบอร์โทร
ไม่ไม่กี่วันถ้าติดขาก็ไม่กี่วัน
ศูนย์ แปดเก้าเก้าศูนย์สองสามสามหนึ่งเก้าศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์
อืม
เอาทักได้ทั้งสองเบอร์
อืม
ยังไม่สะใจโทรคอดูหน้าพ่อค้าด้วยอืม
เออเฮ้ย
ไม่ใช่ว่า โอ้โห เห็นของถูกแล้วรีบ โอนมัดจำแล้ว โอ้โห
โอ้โหเรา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 ไม่รับประกันนะครับมันเป็นเป็นมิจฉาชีพเนี่ย
ไม่รับประกันนะครับ อืม เจอแล้วหลายรายครับ ทักมาโอ้โหก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืมอืม
เราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนครับ
ไม่มีแล้วครับไอ้ไม้แดงหน้าใหญ่ๆแผ่นแปดเก้าพันไม่มีอะ
วันนั้นลูกค้ามาเลย
เออ
มาว่านายเขาแคปรูปภาพไว้ว่า เพจนี้ขาย
ขายถูก
โต๊ะไม้แดงประมาณเก้าพันแล้วมั้ง
อืม
<laughs> ผมโอ้โหงงเลย
อืมไม่มีทาง
อืมส่งลูกน้องมาด้วยนะ
อืม
อืมส่งลูกน้องมาดูอฝากติดตามครับเดี๋ยว
เป็นมิจฉาชีพ
เดี๋ยวเข้าไปไลฟ์สดแป๊บนึง โอเคครับ